โอเคทุกคนค่ะ วันนี้เราไม่โชคดีนะคะ เราไม่เจอน้อง dolphin เพราะว่าเรือเยอะมาก น้อง dolphin น้องโลมาไม่มาโชว์ตัวนะคะ เรือเยอะเกินนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะคะ ทุกคนก็มา holiday ที่นี่ด้วยนะคะ มาแล้วเรือลำใหญ่นะคะ ลำนั้นว่าใหญ่แล้วนะคะ ลำนี้ใหญ่กว่า อันนี้สามารถไปแบบ around the world ได้นะ สวยไหมทุกคน ดูสิ ห้องนอนน่าจะมีเป็นสิบห้องได้มั้งเนี่ย มีกี่คนครับบนเรือนั้น ประมาณสี่คน ลำใหญ่ไปไหนอ่ะ น้องเพลิแกนมารวมตัวกันแล้วนะคะ สามตัว สามตัวนั้น เห็นไหมเอ่ย สามตัว Hello guys Do you lucky? Do you see dolphin? ฮะ สามตัวเรียงกันน่ารักเลย เธอก็ไม่โชคดีเหมือนฉันใช่ไหมล่ะ?